โอ้ แม่น แม่นแล้ว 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 หลังนี้แม่นแล้ว โอ้ หลังแรกของเบ็ดสั้นครับผม ปลาค่อ โอ้ งาม งาม ตัวนี้งาม โอ้ ตัวนี้งาม ตัวนี้งาม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ยามมื้อเช้าครับผม มื้อนี้สิมายามเบ็ดครับ มื้อนี้ มื้อคืนนี่มาใส่ไว้แล้วครับพี่น้อง แต่ฝนมันตกใส่พี่น้อง ฝนตกไล่ครับผม มื้อคืนนี่ พอใส่เหยื่อแล้วก็เลยฟ้าวกลับบ้านครับผม เช้านี้ก็เลยมาเบิ่งเบ็ดเฮา แต่ก็บ่หวังดอกครับพี่น้อง ว่าจะได้จักตัวบ่จักตัว เพราะว่าเมื่อคืนนี่ใส่รอบเดียวกันนี้ครับผม ฝนมันไล่ครับพี่น้อง เช้านี้ฝนนะครับพี่น้อง บนเขากับฝนกำลัง ฝนเบิดแล้วกับบรรยากาศก็งามพี่น้องพุ้นนะครับผม บนเขา ไปลุยเลยครับที่นี่พี่น้อง เบิ่งได้ห้องจะได้จักตัวบ่มื้อนี้ จะได้พอแล้วง่ายบ่พี่น้องเนาะ ลุยครับลุย ทำปีก่อนครับผม แต่อยากมาแล้วเป็น 10 แล้วครับผม บ่ได้จักตัวแล้วครับ ก็ลองเบิ่งใหม่นะครับ ทางนี้ครับนี่ ทางนี้เป็นเบ็ดสั้นครับที่นี่ เบ็ดยาวบ่ได้ครับพี่น้อง เบ็ดสั้นเนาะครับ มันคือบ่ โอ้ เสียงกบ มาเบิ่งกันพี่น้องเนาะ มื้อคืนพลาดโอกาสครับ มื้อคืนนี่ฝนไล่ครับผม โอ้ หลังนี้เดี๋ยวครับพี่น้อง โอ้ แม่น แม่นแล้ว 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 หลังนี้แม่นแล้ว โอ้ หลังแรกของเบ็ดสั้นครับผม ปลาค่อ โอ้ งาม งาม ตัวนี้งาม โอ้ ตัวนี้งาม ตัวนี้งาม โอ้ โอ้ หลุดซะเนาะ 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 นี่ ฟอร์มงามนี่ครับตัวนี้ นี่ เช้านี้ของเบ็ดสั้นครับผม แต่ว่าเช้ามื้อคืนบ่ได้ตัวครับผม สุดยอดเลยที่นี่ นี่ครับผม กินบ่เลิกครับผม เอ้ย มันเกาะปากพี่น้องนี่ เกาะเข้าตาแล้วครับ แหม ได้แล้วครับพี่น้อง ได้ป่นแล้วครับผม ได้ป่นแล้วครับผม หลังต่อไปเลยครับที่นี่ หลังต่อไปแล้วครับพี่น้อง หลังนี้บ่คือครับ หลังนี้ บักหอยกินพี่น้อง บักหอยกิน ลุยครับลุย โอ้ มือพี่น้อง นักคือกันพี่น้อง โอ้ย ปลาน้อง ปลาน้อยพี่น้อง มาก็เอาพี่น้องเนาะ มากับปลาครับผม เฮาเก็บหน่อยผสมไปหลายตัวพี่น้อง โอ้ย ตัวน้อยให้พี่น้องเนาะ มันเกาะปากนี่เดียวครับผม เอาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วที่นี่ พอได้แล้วแรง แล้วง่ายพี่น้อง พอไปแล้วครับที่นี่ ปิดเลี้ยงเลยครับผม นี่ก็ โอ้ พี่น้อง ตัวน้อยอีกแล้ว มาก็เอาครับผมเนาะ มาก็เป็นปลาน้อยครับผม แต่ปลาเข็งน้อยพี่น้อง โอ้ พอดีปิ้งครับผม <laughs> น้อยก็เอาพี่น้อง พอดีปิ้งครับ หลังต่อไปแล้วครับที่นี่ ติดไล่เลี้ยงเลยครับผม แต่มันตัวน้อยครับ ถ้ามันตัวใหญ่ก็สิหลายอยู่พี่น้องเนาะ ช่วงนี้หายมา เฮ้ย เฮ้ย แล้วนะ แล้วนะ โอ้ บอกนี่ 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 เฮ้ย บอกนี่นี่ โอ้ พี่น้องนี่ โอ้ พี่น้อง โอ้ย โอ้ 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 นี่ พี่น้องนี่ สุดยอด โอ้ ไปเถอะเนาะ นี่ครับผมเนี่ย มันกอตาตัวนี้พี่น้อง นี่ นี่ครับผม มันกอตาเลยครับตัวนี้ เสร็จ ทีนี้เสร็จ ไปแล้วทีนี้ หลังต่อไปนะครับทีนี้พี่น้อง โอ้ ก็ได้พอได้แล้วงานอยู่พี่น้องนะ แต่มันตัวน้อยครับผม ตัวบ่ใหญ่ มือถือครับนี่ พี่น้องครับผม เสร็จแล้วครับผม ได้กับพอได้กินอยู่พี่น้อง เช้านี้พี่น้อง ได้ปลาค่ออัน ปลาค่อสองสาม สองตัวครับ ตัวนี้พร้อมงามครับตัวนี้ นี่พี่น้องนี่ นี่ครับผม ตัวนี้งาม ตัวนี้ครับพี่น้อง ใส่เบ็ดรอบเดียวครับผม เมื่อคืนใส่แล้ว มันฝนไล่ครับผม ฝนตกไล่ ก็เลยได้กลับบ้าน เสียเงียบไปกันนี้นะครับผม กับพอได้กินด้วยครับพี่น้อง ได้อันรุ่นนี้สองตัวครับผม ตัวหนึ่งนี่ มีสองตัวแล้วครับ มีปลาเข็ง ปลาค่อน้อยครับผม สี่ห้าตัว นะเฮ้ พอแล้วครับ ก็พอแล้วครับ เท่านั้นพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแก้มืออยู่ครับผม แต่คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวจะขึ้นดอยครับผม จะขึ้นไปบนมันนะครับผม สวัสดีครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ